สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวย เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ 100% นะคะ วันนี้แอดมินได้นำเบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ มาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 12 เมษายน พศ 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปล่าสุดกันเลยนะคะ ว่ามีเบี้ยแก้แบบไหนบ้างค่ะ ก็จะมีตามนี้นะคะ รุ่นเก่าๆก็ปิดหมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ก็จะเป็นเบี้ยแก้สายหลวงปู่รอดวัดในโรงนะคะ หลวงพ่อตี๋เรียนจากตำราหลวงปู่รอดวัดในโรงนะคะ เบี้ยแก้ของท่านก็จะเป็นเบี้ยแก้ที่จานมือนะคะ นี่ค่ะอักขระ รอยจานนะคะ เข้มขลังมากๆ แล้วก็สวยงามมีเสน่ห์ท่านใดที่เคยเช่าบูชานะคะ จะรู้ว่ายิ่งได้ส่องนะคะอักขระรอยจานของท่านแล้วจะหลงมนเลยค่ะ นี่นะคะ อักขระรอยจานมือนะคะ สวยมากๆค่ะ นี่นะคะ ท่านก็จะจานลงบนตะกั่วนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นหุ้มตะกั่วโค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพค่ะ โค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพนะคะ เป็นเบี้ยแก้รุ่นปัจจุบันนะคะ ก็ออกตั้งแต่ปี 2562 ถึง 64 ค่ะ ท่านใดที่อยากรู้ว่าเบี้ยแก้ยุคเก่ายุคใหม่นะคะ เราดูที่โค้ดค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือปัจจุบันล่าสุดนะคะ โชคดีต่อเต่าใบโพนี่นะคะอักขระรอยจานก็จะเต็มใบแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะหุ้มตะกั่วใสเงาแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆบางท่านก็จะนึกว่าเป็นหุ้มเงินนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้หุ้มตะกั่วถ้าท่านใดที่มีอยู่นะคะ แล้วไม่ได้เลี่ยมพลาสติกไว้นะคะ ไม่ได้เลี่ยมกรอบแบบนี้ไว้เนี่ยนะคะนี่แอดมินแนะนำให้ไปเลี่ยมนะคะ บางท่านก็จะบอกว่าเลี่ยมแล้วพุทธคุณไม่ออกนะคะ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็นำไปเลี่ยมนะคะ แล้วก็ไปใช้บูชาก็ออกนะคะ พุทธคุณมีพุทธคุณเกิดประสบการณ์ค่ะ เกี่ยวกับ คุณไสยมนต์ดำอย่างเงี้ยนะคะ ทางเหนือช่วงนี้ทางเหนือก็ทางจังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงรายนะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาเช่านะคะ บอกว่าเขาก็จะเอาไปทำน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ แต่ลูกนี้ไม่ได้เปิดนะคะ ลูกนี้ให้ชมว่า เวลาไปเลี่ยมนะคะ เลี่ยมแบบนี้ค่ะ ต้องบอกช่างนะคะ ว่าให้ระวังความร้อนเพราะเบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋นะคะ ด้านในจะมีประหลอดนะคะ มีประหลอด นี่ค่ะ ถ้าช่างที่เขาเลี่ยมก็ ต้องบอกเขาอะนะคะ ก็ตั้งแบบนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดโค้ชโชคดีต่อเต่าใบโพค่ะ รุ่นนี้นะคะ ทางร้านยังมีแบ่งปันนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นเปิดหลังค่ะ นี่นะคะ เปิดหลังหุ้มตะกั่วโค้ชโชคดีเช่นเดียวกันนะคะ นี่รุ่นนี้นะคะ หายากแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ร้านเหลือแค่3ลูกนี้นะคะ เส้นหน้าปัดตลอดตรงอย่างนี้เลย ก็คือที่จะแนะนำรุ่นนี้เพราะว่าเป็นรุ่นที่ มีความสวยงามนะคะ แล้วก็เขาจะเห็นตัวหอยเบี้ยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวหอยเบี้ยแบบนี้เลย นี่นะคะ สร้างน้อยกว่ารุ่นเมื่อกี้นะคะ รุ่นหุ้มตะกั่วแต่จะเป็นโค้ดเดียวกันค่ะ รุ่นใหม่โค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ จานเต็มมาก จานเยอะมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เป็นเบี้ยแก้ที่มีความสวยงามนะคะ เรียกว่ารุ่นเปิดหลังค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจรุ่นนี้ก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ ตอนนี้เหลือแค่3ลูกนี้เท่านั้นค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเบี้ยแก้หุ้มเงินค่ะ นี่นะคะ จะเป็นหุ้มเงินเปิดหลังลูกใหญ่นะคะ อันนี้เป็นหุ้มเงินนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นที่เป็นหุ้มเงินนะคะ มีพี่ๆจากทางเหนือนะคะ เขาบอกว่าเขาจะนิยมใช้เบี้ยแก้เงินนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า เวลาเขาเอาไป กัน เหมือนทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไปจุ่มในของกินหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเงินเป็นสีดำเนี่ยคือมันมีพิษนะคะ อันนี้พี่เขาเล่าให้ฟังนะคะ เราไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้นะคะ พี่ๆที่เขามาเช่าบูชาเขาเล่าให้ฟังค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหุ้มเงินนะคะ เงินแท้ค่ะ ก็จะไม่มีโค้ดนะคะ ที่รุ่นนี้เป็นรุ่นหุ้มเงินไม่ต่อโค้ด เพราะว่าเบี้ยแก้หุ้มเงินนะคะ เขาจะ หุ้มแผ่นเงินบางๆอะค่ะ แล้วก็หลวงพ่อตี๋ท่านก็จะจารอักขระลายมือทางร้านเรารับประกันแท้นะคะ รับประกันแท้ทุกลูก นี่นะคะ นี่จะไม่ต่อโค้ดนะคะ เพราะว่าแค่หลวงพ่อท่านจารลงไปก็จะบุบได้แล้วนะคะ ถ้าต่อโค้ดลงไปเนี่ย โค้ดมันอาจจะทะลุได้ค่ะ เขาก็เลยไม่ต่อโค้ดนะคะ ถ้าเป็นรุ่นหุ้มเงินหุ้มนาคหุ้มทองคำนะคะ ก็จะไม่มีโค้ดค่ะ นี่ค่ะ เราดูที่อักขระรอยจาน อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้หัวใจนะคะ หัวใจจานมือค่ะ จาน3ชั้นแบบนี้เลย นี่ค่ะ เงินสวยมากนะคะ ทางร้านส่วนใหญ่แล้วจะเล่นของสวยนะคะ พี่ๆที่เช่าไปรับประกันแท้ถูกใจแน่นอนค่ะ อันนี้จะเป็นหุ้มเงินเปิดหลังลูกใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ จะเป็นเบี้ยแก้หุ้มเงินจิ๋วค่ะ นี่นะคะ จิ๋วมากนะคะ ประมาณ เหรียญบาทอะค่ะ เหรียญบาท เหรียญบาทไทยนะคะ อันนี้ ก็จะไม่มีโค้ดเช่นเดียวกันนะคะ ก็ตอนนี้ยังมีแบ่งปันนะคะ พี่ๆที่ เห็นคลิปนี้นะคะ หรือตามหาอยู่นะคะ สอบถามได้ค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นหุ้มเงินจิ๋วนะคะ ไม่มีโค้ดนะคะ ด้านในก็จะเป็นตัวหอยเบี้ยนะคะ มีประหลอดนะคะ เวลาวางไว้บนมืออย่างเงี้ยจะสั่นเลย ประหลอดจะวิ่งแรงนะคะ เขาก็จะใช้หอยเบี้ยจิ๋วอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กรอกประหลอดอุดด้วยชนรงค์แล้วก็มาหุ้มแผ่นเงินแบบนี้ แล้วหลวงพ่อตี๋ท่านก็จะจานนะคะ หลวงพ่อตี๋ท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจานเบี้ยออกมาได้น้อยมากค่ะ พี่ๆที่เข้าไปไม่เจอนะคะ ไม่เจอเบี้ยที่ตู้นะคะ ก็ถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ เข้าไปบ่อยๆนิดนึงก็อาจจะเจอค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเช่าบูชานะคะ สอบถามได้เลย หรืออยากมาชมที่ร้านก็เข้ามาได้นะคะ ที่ซอยวัดศรีประวัติ โทรเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0969709842 นะคะ เราเปิดที่บ้านค่ะ ก็อยากให้โทรกันเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 970 9842 วันนี้นะคะแอดมินก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ท่านใดที่เดินทางออกต่างจังหวัดหรือกลับภูมิลำเนานะคะ ก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ ขอให้บารมีหลวงพ่อตี๋และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ คุ้มครองให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็โชคดีตลอดการเดินทางนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดนี้นะคะ แล้วก็มาชมคลิปของเรานะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ก็ขอ ให้พี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ที่คลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ